เช้าวันนี้หลายคนติดตามข่าวในโลกโซเชียลตกใจนะคะว่าเกิดอุบัติเหตุอีกแล้วบนเส้นพระราม
อีกแล้ว
2 นะคะ ต้องบอกแบบนี้ว่าย้อนไปช่วง 2 นาฬิกาที่ผ่านมาเกิดเหตุเครนก่อสร้างล้มทับรถกระบะบนถนนพระราม 2 ฝั่งขาเข้าค่ะทำให้รถเสียหายและก็มีผู้บาดเจ็บ 3 คน ซึ่งถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วนะคะ ขณะเดียวกันทางเจ้าหน้าที่เองมีการเร่งเคลียร์พื้นที่ก่อนที่จะเปิดการจราจรอีกครั้งในช่วงเช้าของวันนี้ค่ะ รถเครนที่อยู่ระหว่างการทำงานก่อสร้างทางยกระดับถนนพระราม 2 ช่วงตอน 4 พลิกคว่ำบนช่องทางหลักกิโลเมตรที่ 27 ฝั่งขาเข้ากรุงเทพ เมื่อช่วง 2 นาฬิกาที่ผ่านมา ทางตำรวจสภ.เมืองสมุทรสาครพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรีบเข้าไปตรวจสอบนะคะ ก็ไปพบคนขับติดอยู่ภายในรถเครนและบูมยาว หรือส่วนของเครนที่ใช้ยกเคลื่อนย้ายสิ่งของไปฟาดกับเสาไฟจนเกิดประกายลุกไหม้ทางเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสมุทรสาครต้องรีบเข้าตัดกระแสไฟฟ้าค่ะ ก่อนที่จะให้หน่วยกู้ภัยมูลนิธิการกุศลสมุทรสาครนำรถอุปกรณ์ตัดถ่างเข้าช่วยเหลือและนำคนขับรถเครนออกมาได้อย่างปลอดภัย พบว่ามีการบาดเจ็บเป็นแผลถลอกตามร่างกาย แล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสมุทรสาครนะคะ นอกจากนี้ยังมีรถกระบะคันสีขาว รถกระบะคันนี้ขับผ่านมาขณะที่เกิดเหตุในช่วงทางคู่ขนาน แล้วปรากฏว่าถูกแขนของเครนหรือว่าบูมเนี่ยพาดทับบนหลังคา ยังมีท่อนเหล็กสีส้มขนาดใหญ่น้ำหนักประมาณ 3 ตัน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแบบก่อสร้างที่ใช้กับเสาทางยกระดับ ตกมากระแทกบริเวณด้านข้างของตัวรถด้วย คนขับเป็นผู้ชายค่ะ บาดเจ็บเล็กน้อยที่บริเวณหัวคิ้ว และมึนงงศีรษะ ส่วนแฟนสาวที่นั่งมาด้วยนั้น เธอมีบาดแผลถลอกตามร่างกาย เจ้าหน้าที่ก็เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลสมุทรสาครเช่นเดียวกันค่ะ
มันก็ดังครึ่มลงเลย
ดำขึ้นแล้วก็คือฟาดรถเราเลยใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วก็ไฟก็ระเบิดหม้อแปลงหม้อเปิงระเบิดหมด
อืม แล้ว อืม แล้วรู้สึกยังไงบ้างฮะตอนนี้
มึนหัวอยู่
เจ้าที่พยายามสอบถามผู้อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังแบบนี้ครับเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีการใช้รถเครน2คันพยายามที่จะยกท่อนเหล็กขึ้นไปเพื่อจะวางหน้าตรงเสาทางยกระดับแต่ปรากฏว่าจังหวะนั้นเนี่ยรถเครนคันหนึ่งเกิดเสียสมดุลนะครับก็ทำให้เกิดการพลิกตะแคงและก็ล้มลงมาซึ่งจากนี้เองทางตำรวจจะประสานข้อมูลจากผู้รับผิดชอบโครงการแล้วก็จะสอบปากคำพยานในที่เกิดเหตุเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมาย ด้านท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครครับท่านนฤทธิ์นิรามัยวงศ์นะครับก็ลงพื้นที่ตั้งแต่ 4:30 ที่ผ่านมาเลยนะครับไปติดตามเหตุการณ์แล้วก็สั่งการผู้รับเหมาเร่งเคลื่อนย้ายรถเครนออกจากช่องทางการจราจรแล้วก็ให้ควบคุมการทำงานในพื้นที่ก่อสร้างไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนผู้ใช้รถให้หลีกเลี่ยงเส้นพระราม 2นะครับรวมถึงการใช้ไฟฟ้าของประชาชนในพื้นที่ก็อาจจะได้รับผลกระทบเนื่องจากว่ามีสายไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยถูกเกี่ยวขาดไปด้วยนะครับ
ล่าสุดอัปเดตสถานการณ์นะคะทางกรมทางหลวงโดยสำนักก่อสร้างสะพานมีการชี้แจงกรณีอุบัติเหตุรถเครนพลิกคว่ำบนถนนพระราม 2ที่บอกว่าเกิดขึ้นระหว่างการปฏิบัติงานยกท่อนเหล็กของบริษัทกรุงธนเอเนจีจำกัดผู้รับจ้างโครงการทางหลวงพิเศษหมายเลข 82 สายทางยกระดับบางขุนเทียนบ้านแพ้วตอน 4 สาเหตุเบื้องต้นมาจากการที่รถเครนเสียการทรงตัวระหว่างทำงานค่ะทำให้บูมและท่อนเหล็กหล่นลงมาในช่องทางคู่ขนานและกระบะ แล้วก็ไปกระทบกับรถกระบะที่ขับผ่านมานะคะทำให้มีผู้บาดเจ็บเจ้าที่ได้นำตัวส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วพร้อมกับเร่งคืนพื้นผิวการจราจรในช่องทางหลักฝั่งขาเข้าได้ภายในเวลา 9:30 น.ที่ผ่านมาโดยกรมทางหลวงได้สั่งให้ผู้รับจ้างหยุดก่อสร้างเป็นเวลา 3 วันเพื่อตรวจสอบมาตรการความปลอดภัยและทบทวนขั้นตอนการปฏิบัติงานทั้งหมดอย่างละเอียดแล้วรวมถึงจัดทำแผนป้องกันและแก้ไขปัญหาอย่างเป็นรูปธรรมก่อนจะกลับมาดำเนินงานล่าสุดช่วง 10:30 น.ที่ผ่านมานะคะเจ้าที่ได้ปิดการจราจรในช่องคู่ขนานอีกครั้งหนึ่งค่ะที่บริเวณช่องทางขนานทางหลวงหมายเลข 35 ระหว่างกิโลเมตรที่ 26 ถึง 100 ถึงกิโลเมตรที่ 26 บวก 900 นะคะขาเข้าจนถึงเวลา 16 นาฬิกาคือ 4 โมงเย็นวันนี้เพื่อซ่อมแซมระบบไฟฟ้าที่เสียหายค่ะ